สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาเก็บงาน แถวที่ 25 นะคะ โซ่ 3 ค่ะ ผ่านหัวเข็มปักลงตรงนี้นะคะ 1 หลัก 2 หลัก เสร็จแล้วก็มารวบกับจุดเริ่มต้นของงานตรงนี้นะคะ จะเก็บงานเป็นแถวที่ 25 นะคะ จะได้ปลายแหลมอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเลื่อนห่วง ให้ เข้าไปอยู่ด้านในนะคะ เลื่อนให้เข้ามาอยู่ตรงนี้ 3 หลักตรงนี้นะคะ จะทำยากหน่อยนะคะ ได้อย่างนี้แล้วเราก็จะ ขึ้นแถวที่ 26 นะคะ ขึ้นโซ่ 3 ค่ะ ผ่านหัวเข็มปักลง 2 หลักรวมกับโซ่ 3 เป็น 3 หลักนะคะ เสร็จแล้ว โซ่ 3 โซ่ 4 ผ่านหัวเข็มปักลง 1 หลัก 2 หลัก 3 หลัก 4 หลักนะคะ เป็น 4 หลักนะคะ รวม 1 หลักปักลง 2 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ กันด้วยโซ่ 4 เสร็จแล้วก็ พันหัวเข็มปักลง3 หลักค่ะ ตรงนี้เราจะ โซ่ 3 นะคะ โซ่ 3 แล้วเราก็จะข้ามมาฝั่งนี้เลย พันหัวเข็มปักลง 3 หลักเหมือนเดิมค่ะ ลายก็จะซ้ำๆเหมือนลาย ตัวนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นแขนมันจะซับซ้อนหน่อยตรงที่เรา เพิ่มลายลงไปตรงใต้รักแร้นะคะ มันก็เลยทำให้มัน อาจจะงงนิดนึงนะคะ เพื่อนๆบางทีอาจจะไม่ค่อยเข้าใจต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆถ้าไม่เข้าใจยังไงก็กดย้อนได้นะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำลายตามแพทเทิร์นนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ จนจบรอบ โซ่ 4 พันหัวเข็มปักลง 3 หลัก ตรงนี้ใส่โซ่ 3 นะคะ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้เลย พันหัวเข็มปักลง3ครั้ง3หลัก หลักที่2หลักที่3จะได้อย่างนี้นะคะ ตอนนี้เรา จบแถวที่26แล้วนะคะแล้วเราก็จะเชื่อมต่อกับจุดเริ่มต้นของงานโซ่3ค่ะปิดแถวที่26นะคะ เชื่อมกับ โซ่3ตรงนี้ เสร็จแล้วขึ้นโซ่3เหมือนเดิม พันหัวเข็มปักลง1หลัก2หลัก รวมกับโซ่3เป็น3หลักนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่ โซ่4เหมือนเดิมค่ะ ปักลงตรงนี้1หลักนะคะ พันหัวเข็มปักลง ซ้ำอีก1หลักเป็น2หลักนะคะ กันด้วยโซ่1 2หลักตรงกลางพันหัวเข็มปักลง1หลัก2หลัก กันด้วยโซ่1พันหัวเข็มปักลง2ครั้งในหลักเดียวกัน จะเป็นการขยายลายนะคะ ต่อไปโซ่4โซ่4พันหัวเข็มปักลง3หลัก ตรงนี้จะข้ามมาเลยนะคะจะไม่มีโซ่กั้นเราจะข้ามมาฝั่งนี้เลย พันหัวเข็มปักลง3หลักเหมือนเดิมค่ะ แถวนี้เป็นแถวที่27นะคะ ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะแล้วก็ โซ่4ค่ะ พันหัวเข็มปักลง2ครั้งในหลักเดียวกัน กั้นด้วยโซ่1พันหัวเข็มปักลง2หลัก กั้นด้วยโซ่1พันหัวเข็มปักลง2ครั้งในหลักเดียวกัน จะได้เป็น3คู่นะคะ คู่ละ2หลัก กั้นด้วยโซ่4ตรงนี้ก็จะลง3หลัก เสร็จแล้วก็จะ ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ไม่ต้องมีโซ่นะคะข้ามมาเลย เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนถึงจุดเริ่มต้นของงานนะคะแถวที่27ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราจะปิดงานแถวที่27นะคะ โซ่4เสร็จแล้วก็มาพันหัวเข็มปักลง3หลักตรงนี้ แล้วก็ข้ามมาเชื่อมตรงนี้เลยค่ะ ปิดงานแถวที่27นะคะ ขึ้นแถวที่28โซ่3ค่ะ แล้วก็ พันหัวเข็ม1ปักลง1ครั้ง แล้วก็รวบ หลักที่2กั้นด้วย โซ่4เหมือนเดิมนะคะ โซ่3ค่ะไม่ใช่โซ่4ขออภัย หลักแรกพันหัวเข็มปักลง2ครั้งนะคะในหลักเดียวกันหลักที่2ก็ปัก พันหัวเข็มปักลง2ครั้งเหมือนกันค่ะกั้นด้วยโซ่2หลัก2หลักกลาง ทำ2หลักปกตินะคะไม่ได้เพิ่มหลัก กั้นด้วยโซ่2ค่ะ หลักนี้พันหัวเข็มปักลง2ครั้งในหลักเดียวกัน หลักที่2ก็พันหัวเข็มหลักลงปักลง2ครั้งในหลักเดียวกันเช่นกันนะคะ จะได้อย่างนี้นะคะ เราจะเป็นการขยายลายค่ะ กั้นด้วยโซ่3ตรงนี้เราจะทำให้ปลายมันแหลมนะคะ หลักที่2กับหลักที่3รวบพร้อมกันนะคะ หลักที่4กับหลักที่5รวบพร้อมกัน หลักที่6ทำปกติค่ะ แถวนี้เป็นแถวที่28นะคะ หน้าตาออกมาอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ ตรงนี้เราจะใส่2หลักในหลักเดียวกันนะคะ ปัก2ครั้งในหลักเดียวกัน ทั้ง2ก็จะเป็น4หลักนะคะเสร็จแล้วกั้นด้วยโซ่2 2หลักตรงนี้จะทำปกติ กั้นด้วยโซ่2เหมือนเดิมแล้วก็2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ เหมือนเดิม2ครั้งในหลักเดียวกัน คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆทำถึงแถวที่28นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันแถวที่29นะคะ สวัสดีค่ะ